นี่นะครับคือโคดไม้สัก เป็นโคดไม้สักยักษ์ที่ใหญ่สุด หรือเรียกว่าปุ่มไม้สัก หาที่ไหนไม่ได้ครับ เยอะมาก ใหญ่มาก
วันนี้วันพฤหัสบดีเป็นวันดี วันครู สลีมงคล เหมาะแก่การร่วมหอลงโรง
นี่นะครับกาฝากไม้สัก
เอาเสาลงหลุม เมื่อโชควาสนามาเกยสิ่งที่ต้องการมันก็จะพบเจอ แหงนคอยืนหาอยู่นานไม่เจอ จากต้นสักสูงใหญ่เกือบร้อยต้นชาบกาฝากสักชาบฝากสักชาบกาฝากต้นสัก ตามความเชื่อ เป็นศักดิ์ เป็นศรี ศักดิ์สิทธิ์ เกียรติศักดิ์ ยศถาบรรดาศักดิ์ และถือได้ว่าเป็นสักกะเทพ สักกะเทราช ผู้เป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งปวง มีอำนาจ วาสนา บารมี แก่ผู้ที่ครอบครอง หรือมี มีอิทธิคุณในตัว เป็นของทนสิทธิ์ กายสิทธิ์ กาฝากต้นสักเหง้านี้ได้มาในต้นสักสุดท้ายก่อนเสร็จงาน ซึ่งอยู่ต้นสักที่อยู่ทางทิศตะวันออกของประตูทางออกของสถานที่ และเป็นกาฝากที่เกิดบนกิ่งสักชี้ไปทางทิศตะวันออกพอดี และขึ้นอยู่ในต้นสักที่มีลักษณะโปร่งฟ้า สองนาง ที่มีลักษณะโปร่งแล้วทับติดกันชาบเขอผี กาฝากนี้ขึ้นเกาะอยู่สุดปลายกิ่ง และปลายสุดก็ตายพราย แต่กิ่งยังไม่ตายพราย ถือเป็นของมงคล สิริมงคล และมีอิทธิคุณ เสริมดวง เป็นอย่างยิ่ง ดีนักแลประยานน้อย ตามความเชื่อ สำหรับผู้ที่มีความเชื่อในด้านนี้ ชาบหากมีความเชื่อแล้วจะเกิดความศรัทธา และแรงศรัทธาจะนำพาให้ท่านได้พบเจอกับสิ่งที่แสวงหา ตามต้องการ และมันจะมาหาเอง ดีเด่นด้านเมตตามหานิยม ติดตาม เพจไม้ผอไม้หันอากาศเอกนกว่างทองบึ้ม
D N Z L D N Z two thousand twenty-one.
และช่องทาง YouTube
D N Z full D N Z all.
โปรดกดสักกะตะไคร้ และซอยใบมะกรูดใส่ฮื้อตวยเด้อครับ มิตรฮักแก้วสหายคำทุกๆท่านท่าน
H T T P S colon slash slash yahoo dot B E slash S Q F M T G A L G R K.